ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิริเดช คำสุคม คณบดีวิทยาลัย บริหารการวัฒนานะครับประธานผู้บริหารนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทรา ด้วยความร่วมมือภาคีเครือข่ายพัฒนาทุ่งสมุนไพรป่าชายเลนเพื่อเศรษฐกิจชุมชน นี้นะครับก็คือนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับบรรยากาศการจัด ห้องประชุมนะครับก็ถือว่าเป็น open air ที่มีพื้นที่และหลังจากนั้นนะครับร่วมกันปลูกต้นปอครับท่านครับให้
เทคโนโลยีที่ทันสมัยในพื้นที่ อี อี ซี ตามแผนยุทธ
เราต้องการสร้างความ มั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนจริงๆ
ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ทุกโครงการทุกกิจกรรมของ บลูเทค ซิตี้ ได้สร้างโอกาส สร้างงานสร้างรายได้
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้เกียรติมาเป็นประธานวิชาการของโครงการทุ่งสมุนไพรป่าชายเลน และขอขอบพระคุณทุกท่าน ทางนิคมอุตสาหกรรมบลูเทคซิตี้จึงเล็งเห็นความสำคัญของการแก้ปัญหาไปพร้อมกับการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนที่ยั่งยืน และการวาง วางแผนการ
ประธาน นิคมอุตสาหกรรมบลูเทคซิตี้นะครับท่านสมโภชน์อาหุนัยนะครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดฉะเชิงเทราสมาชิกกาชาด พี่น้องการพูดคุยกันและผมเชื่อว่าปัญหาต่างๆหรือว่าการดำเนินการต่างๆก็เป็นหน้าที่ของภาคราชการเป็นหลักอยู่แล้วนะครับที่สำคัญวันนี้ท่านอธิบดีท่านก็ทุกคนได้หมดถ้าผู้ประกอบการปฏิบัติตามมาตรการนะครับมาแล้วไม่สร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมมาแล้วไม่สร้างปัญหาเรื่องของการจราจร
นี่เป็นภาพที่สองนะครับเรามีทั้งหมดสี่ภาพนะครับท่านสามนะครับหลังจากนี้นะครับสักครู่หนึ่งนะครับจะเป็นการ จับมือแบบประสานนะครับเพื่อ ครับหลังจากภาพนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณสุโพจน์อาหุนายนะครับยิ้มสวยๆนะครับเป็นภาพแห่งความประทับใจของประเทศไทยนะครับขอบคุณท่านผู้ว่านะครับขอบคุณท่านอธิบดีนะครับขอบคุณคุณคุณพรพัฒน์และ
สามอย่างไม่ใช่เมืองสามน้ำอย่างเดียวมีสามอย่างคือนั่นเห็นเป็นตรงเลยนะคะทุ่งคือทุ่งสมุนไพรป่าก็คือป่าชายเลนที่เราเห็นนะคะที่นี่จะมีสามอย่าง อ่าทุกท่านค่ะเงยหน้ามองกล้องค่ะ ขอขอรอยยิ้มหวานๆนะคะ ปลูกอย่างมีความสุขค่ะ ยิ้มหวาน
วันนี้ผมผมเจอแต่ผู้บริหารกระทรวงครับ ตอนผมอยู่ อุทัยแล้วเจอท่านท่าน ใช้พื้นที่เยอะไหม
เออใช้ลงเรือครับแต่ยกแค่ขึ้นมาครับ อันนี้จะเป็นหนังปลากระพง
หนังปลานี่เราเอา
มีแบบเติม อันนี้แบบแบบนี้มันเป็น
มี refill ด้วยอ๋อ ดีดีดีแล้วทำนานเนี่ยฮะเนี่ย เสริมไปบางทีราชการงบก็มีจำกัดเงื่อนไขก็เยอะเหลือเกินทางบลูเทคก็ลองลองช่วยเสริม
อยู่แบบต้นสูงลิฟ
อ่าฮะ
แต่ว่าอันนี้อยู่กับพื้นในป่าชายเลนเลยนะคะ
อืม
และคุณสมบัติของเขาคือหนึ่งบำรุง
มันไม่
ไม่หวานค่ะเราไม่มีน้ำตาลค่ะแล้วคือนี่รสชาติของตาลของ